คารวะครับพระอาจารย์ ผมนั่งสมาธิแล้วเจอแต่ความว่างเปล่า มีแต่ผู้รู้ และรู้แค่ลมหายใจ ต้องปฏิบัติอย่างไรต่อไปครับ
ก็ทรงผู้รู้ไปเรื่อยๆขอสาธุการเลยเนาะ เพราะที่จริงมันก็เหลือจากหนึ่งเดียวคือผู้รู้ ส่วนทุกสิ่งเป็นสิ่งที่ถูกรู้ เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เห็นไหม ท่านเรียกว่า เห็นอนิจจัง แม้แต่ความคิด แม้แต่ความว่างก็ไม่เที่ยง เห็นไหม เห็นไหม เห็นทุกอย่างนั่นแหละคือธรรมในธรรม มา เห็นทุกอย่างไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่จริงนะ คำว่าอนิจจัง นั่นแหละเรียกว่าเห็นธรรมนะ ต่อไปผู้รู้นี่ก็จะเป็น เด่นขึ้นมา ผู้รู้ก็เป็นแค่ผู้รู้ไม่มี เจ้าของผู้รู้ ก็เรียกว่ารู้เฉยๆ หรือสักแต่ว่ารู้ เห็นไหม จะกลายเป็นสักแต่ว่า มีแต่รู้ก็เหมือนไม่รู้ เห็นไหม รู้ซื่อๆนะ
หลวงตาครับ แล้วถ้ามันยังสงสัยล่ะครับ ต้องทำไงครับ
สงสัยสิ คนไม่เคยเป็น นะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงที่สิ้นสุด เดี๋ยวก็ไม่ว่าง มาเชื่อสิ ก็บอกแล้วความว่างก็ไม่เที่ยงไง แม้แต่ความสงบนี่ก็ไม่เที่ยง เอาสิ ถ้าไม่ถึงโลกุตตระจริงๆ จะไม่เข้าใจเรื่องนี้หรอก นะ แม้แต่ความสงบก็ไม่เที่ยง แค่เป็นความสงบ ออกจากความสงบมา มันก็เป็นธรรมดา เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นการเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาจริงๆเนี่ยมันเป็นตลอด เป็นตลอด ไม่ได้เข้าได้ออกจากสมาธิ ไม่ได้ถอยเข้าถอยออกหรอก มันเป็นตลอดเวลา คนอย่าเข้าใจผิดนะ ผู้เป็นศีลสมาธิปัญญารวมกับจิตเป็นหนึ่งแล้วเนี่ย มันเป็นตลอดเวลา ไม่ได้ทำอะไร มันเป็นเองทีนี้ ศีลสมาธิปัญญามันเป็นอยู่ตลอดเวลาเลย ทั้งกลางวันกลางคืน ทั้งปีทั้งชาติ นะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นถึงเข้าไปถึงตัวนี้แล้ว มันเป็นเอง มันไม่ได้เข้าได้ออกจากสมาธิหรอก นะ มันก็เลยสงบอยู่ตลอดเวลา แต่มันจะสงบภายใน ทีนี้มันจะแยกออกระหว่างกิริยากับภายนอกกับภายใน นะ คนก็จะมองไม่รู้หรอกว่า เห็นไหม ท่านไปอยู่ไหนก็สงบ เห็นไหม นั่งขี้อยู่ก็สงบ นอนก็สงบ ยืนก็สงบ ไปอยู่โรงหนังโรงละครอยู่ตลาดก็สงบ กลายเป็นบุคคลสัปปายะ เห็นไหม สงบจากอารมณ์ทั้งปวงนี่แหละ สงบจากกิเลสตัณหานี่แหละ ทีนี้นะ มันเป็นอย่างนั้น นั่นแหละคือการสิ้นสุดแห่งธรรม นะ ถึงที่สุดแห่งสมณะนี้เนาะ